สวัสดีค่ะ วันนี้มีมาฝากกัน 2 เรื่องนะคะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะ แฟนๆ ยังคงทวงถามถึงยอดอัลบั้มโซโล่ของน้องลิซ่ากับทาง YG อยู่เรื่อยๆนะคะ หลังจากที่สำนักข่าวต่างๆ ได้ลงประกาศเอาไว้ว่าทาง YG เนี่ยมีแผนจะ comeback สี่สาว Blackpink ในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งทางด้านแฟนคลับของน้องลิซ่าเองเนี่ยก็แน่นอนนะคะว่าต้องการความชัดเจนจริงๆ จากทาง YG ว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ยอดอัลบั้มเดี่ยวของน้องลิซ่ามันขายไปได้ทั้งหมดกี่อัลบั้มกันแน่ เพราะว่าก่อนที่เราจะอุดหนุนอัลบั้มวงกันใหม่เนี่ยแฟนๆก็อยากได้ความโปร่งใสจากทางค่ายนั่นแหละค่ะ ก็คือไม่ต้องคิดในฐานะเป็น Blink หรือว่าลิลลี่ก็ได้นะคะทุกคน แค่คิดในฐานะที่เราเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่เสียเงินซื้ออัลบั้มไป เราก็อยากรู้อยู่แล้วนะคะว่าเราซื้อไปแล้วเนี่ยยอดรวมมันอยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะแน่นอนนะคะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วนแบ่งให้น้องลิซ่าด้วย จริงๆเนี่ยก่อนที่จะมีtagline ทางทวิตวันนี้ว่า YG release Lisa Album Sales ต้องขอบอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเรียกร้องการกดดันติดแท็กอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนหน้านี้บ่อยแล้ว เพียงแต่ว่าทาง YG เองเนี่ยก็ยังนิ่งอยู่มึนอยู่ คือไม่รู้ว่าเขาติดปัญหาอะไรจริงๆนะคะ ถึงยังไม่ได้อัปเดตยอดให้เป็นปัจจุบันสักทีหนึ่ง พอทีนี้เนี่ยแฟนๆได้ข่าวจากสำนักข่าวเกาหลี แล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศว่ามันจะมีการ comeback ของ Blackpink สิงหาคมนี้แล้วเนี่ยแฟนๆก็เลยทวงถามยอดอัลบั้มของน้องลิซ่าเท่านั้นแหละค่ะ ก่อนที่แบบจะวางแผนตัดสินใจซื้ออัลบั้มวงที่กำลังจะ comeback คือตอนนี้บอกเลยนะคะว่าสำหรับบ้าน base ใหญ่ๆ ทางทวิตไม่ว่าจะเป็นบ้านไทยบ้านอินเตอร์ ไปจนถึงแฟนๆชาวจีนเนี่ยมันมีการส่งหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าให้แบบ YG แจ้งยอดกาออนอย่างเป็นทางการกับแฟนๆสักทีนึง หลังจากที่แบบมันไม่ได้มีการอัปเดตยอดเลยตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเหตุผลสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การไม่ได้รู้ยอดล่าสุดเนี่ยมันแสดงถึงความไม่โปร่งใสในการบริหารงานจากทาง YG เองด้วย แล้วมันก็ทำให้แฟนๆไม่สามารถรับรู้ได้นะคะว่าน้องลิซ่าเนี่ยได้รับส่วนแบ่งจากรายได้ดังกล่าวอย่างยุติธรรมหรือไม่ อันนี้ก็ได้แต่หวังนะคะว่า YG เขาจะประกาศยอดออกมาอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่ Blackpink จะ comeback ก็เลยเรียกร้องแล้วก็อยากให้ออกมาบอกตัวเลขที่มันชัดเจน แล้วก็ประกาศเป็น Official อย่างเป็นทางการที่มาจากทางค่ายเลย คือไม่เอาแบบก่อนหน้านะคะ ที่มันมาจากผลวิเคราะห์ต่างๆ จากสื่อหรือนักลงทุนอะไรประมาณนี้ที่บอกว่ามันเกินล้านล้านกว่าไปแล้ว เพราะว่ามันดูคลุมเครือไป คือเราต้องการขอความชัดเจน แล้วก็แสดงถึงความโปร่งใสต่อลูกค้าแล้วก็ศิลปินเลยนะคะ มันจะได้จบทุกปัญหาเคลียร์ชัดๆกันไปเลย เพราะว่าแฟนๆทั้ง Blink แล้วก็ Lily ที่เขาได้เสียเงินซื้ออัลบั้มไปเนี่ยเขามีสิทธิ์ในการรับรู้ตัวเลขที่ชัดเจนอยู่แล้วนะ ทีนี้มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งนะคะ ดูเหมือนว่าในเดือนสิงหาคมนี้ จะมีข่าวดีให้กับแฟนๆของน้องลิซ่ากันอีกแล้วค่ะ พอดีแอดมินนำข้อมูลมาจากในเวยปอนะคะ จาก Act Magazine Planning ที่เขาได้ออกมาโพสต์วันนี้นะคะ ว่านิตยสาร Marie Claire China ฉบับเดือนสิงหาคมนี้เนี่ย ได้น้องลิซ่าในฐานะ Bvlgari Spokesperson ที่จะมาขึ้นปกกับทาง Marie Claire ซึ่งเป็น1ใน 5 นิตยสารแฟชั่นชั้นนำของจีนนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยน้องสาวของเราขึ้นปกไปแล้ว 2 หัวใหญ่นะ จาก Elle China แล้วก็ Harper's Bazaar China นะ แล้วก็กำลังจะมาเล่มที่ 3 ค่ะ Coming Soon กับ Marie Claire China ถึงแม้จะเคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้หลายครั้งนะคะ ว่าการขึ้นปกนิตยสารที่จีน ไม่ใช่ว่าจะขึ้นกันได้ง่ายๆนะคะทุกคน แม้แต่ดาราแล้วก็ศิลปินตัวท็อปที่นู่นเขายังแบบขับเคี่ยวกันหนักแน่นมากๆเลย แต่ว่าน้องลิซ่าของเรากำลังจะเก็บไปได้เป็นเล่มที่ 3 แล้วค่ะ แต่เนื่องจากมันยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก Official นะคะ แอดมินก็เลยใช้คำว่าข่าวลือไปก่อนละกัน เพราะว่าไม่อยากให้แบบน้ำหนักมาถึง 100% ส่วนถ้ามันมีการประกาศอย่างเป็นทางการพร้อมภาพหน้าปกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยมาหวีดกันอีกทีหนึ่งละกันนะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ